ถ้าจนไม่มีสิทธิ์เป็นพ่อหรือ ทนายเจมส์เผยคำคัดค้านปกครองลูกของซาร่า ทนายเจมส์เผยคำคัดค้านด้านปกครองลูกของซาร่าชี้ต้องทำใจเข้มแข็งมากขนาดไหนบอกเบาได้เบานะ จากกรณีนักร้องหนุ่มไมค์พิรัชต์นะครับเปิดใจหลังซาร่าคาซิงกินีค้านขอสิทธิปกครองลูกและอ้างฝ่ายชายลดค่าใช้จ่ายว่าที่ร้องต่อศาลเพื่อให้สิทธิปกครองร่วมและดูแลลูก ไม่ได้ปกครองแต่เพียงผู้เดียวยืนยันไม่ได้พรากลูกจากแม่ นอกจากนี้ไมค์และทนายเจมส์ได้เปิดเผยระหว่างรายการโหนกระแสถึง 6 ข้อเรียกร้องที่ซาร่าเรียกร้องให้ไมค์มีสิทธิปกครองร่วมตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้น ล่าสุด เฟซบุ๊ก ทนายเจมส์ได้โพสต์เอกสารคัดค้านขอสิทธิปกครองลูกของซาร่าโดยระบุว่าต้องทำใจเข้มแข็งขนาดไหนถึงจะลงมือเขียนคัดค้านความเป็นพ่อได้แบบนี้ ถ้าวันหนึ่งพ่อจนไม่มีสิทธิ์เป็นพ่อหรอ อีหยังวะ เบาได้เบานะ แล้วก็แฮชแท็กนะครับเหนือกว่ากฎหมายคือจิตใต้สำนึก แล้วก็แฮชแท็กนะครับเคสนี้ไม่น่าเกี่ยวกับแม่เด็กอันนะ มีความคิดเห็นอย่างไรอย่าลืมมาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปก่อนจบคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดข่าวสารอัปเดตกัน